อ่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับมื้อนี้เป็นวัน ที่ยี่สิบแปดมื้ออื่นรัฐบาลไทยออกเด้อพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้รัฐบาลไทยวันนี้มีสปปลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อาหมู่ว่านในผู้ใดอยู่ในบ้านแม่ครัวคือจังสีเฮงปัง หลายเติบหลายคนอยู่เนาะเพราะว่าเขามาตองกันสี่มือแล้วค่ะพี่น้องสำหรับห้าน้อยของแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้อยู่ในบ้านอยู่ในกลุ่มของแม่ครัวก็คือสิ อ่ะโศกดีกัน อยู่ดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับสายด่วนกะ ให้แปดสี่ออกเก้าสี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะก็ขอโทษขออภัยสายด่วนลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้มาตามรัฐบาลไทยซะก่อน รัฐบาลไทย FC กทม งวดที่ผ่านมาให้ศูนย์บนไปออกลางอ่ะก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ครัวว่าเก่งมากเพราะว่าเลขตัวเดียว เสียดาย ถ้าวิ่งบนล่างก็บ่เสียหลายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าวิ่งบนล่างก็ถือว่าเยี่ยมมีกำไรอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเลขตัวเดียว รอบนี้ก็เป็นเลขตัวเดียวคือเก่า เนาะพี่น้องเนาะ รอบนี้ก็เป็นเลขตัวเดียวเหมือนเดิม อ่ะ ก่อนสิไปเบิง FC กทมวิ่งบนตัวเดียว มาเบิงของปู่โพทองก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปู่โพทอง บน บ่น่าสนใจที่ว่าบนคู่เดียวล่างคู่เดียว ปู่โพทองเนาะพี่น้องเนาะ ปู่โพทองบน เจ็ดแปดสาม คู่เดียว ล่าง ล่างให้สี่ศูนย์คู่เดียว โอ้เด็ดมากพี่น้อง คือเฮ็ดได้เลข เลขสิเข้าสิหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเก่งเพราะว่าเฮ็ดได้คู่เดียวนี่แม่ครัวว่าเก่ง หลุดก็หลุดไป ได้ก็ได้ไป เนาะ หลุดก็ให้หลุดขาดขาดไปเลยได้ก็ให้ได้เต็มเต็มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ มีนาคม หกแปด เพิ่นมาแล้วเด้ อ่ะค่ะพี่น้อง สำหรับ วิ่งบน ตัวเดียวไม่ปักหลักของ FC กทมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ศูนย์หลุดลงลาง ค่ะสายวิ่งสายแลนบ่ควรพลาดเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่า เลขวิ่งตัวเดียว น่าจะเล่นบนล่างไว้ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอา รอบนี้ฟันมาแล้ว สำหรับสายด่วนก่อนออกมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ มืออื่นนี่มักจะมีสายด่วนโน่นนี่นั่นเข้ามาบางสายกับเข้าบางสายกับหลุด อ่ะพี่น้องกับพิจารณาเอาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวกะแม่ครัวมาลงไว้ก็คือ ให้พิจารณาก่อนลงทุนคือแม่ครัววานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอานี่ค่ะงวดที่ผ่านมา ของ FC กทมให้ศูนย์บนลงล่าง อ่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องสำหรับ FC กทมงวดนี้ฟันเก้าตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เก้าตัวเดียว เก้าตัวเดียว จะเป็นบนหรือเป็นล่างให้พี่น้อง วิ่งบนล่างไม่เสียหลายสำหรับผู้แลนผู้ลอยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่เสียหลายมีกำไร เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเลขแค่ตัวเดียว อ่ะมาเบิ่งของปู่โพทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปู่โพทองนี่ก็เลขคู่เดียวคือกัน เลขคู่เดียว บนเจ็ดแปดสาม ล่างสี่ศูนย์อันนี้ก็น่าลงทุนเพราะว่าหยัง เพราะว่าคู่เดียว ตัวเดียว ได้ก็ได้หลายอันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็น เป็นเลขที่ เงินเต็มกระเป๋าไว้แล้วนี่เป็นแนวทางที่ หาแล้วเงินเต็มกระเป๋าพี่น้อง ซื้อหน่อยได้หลาย อันนี้ก็บ่ได้ขึ้นบนยากเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับ อ่าเลขล่างของปูอ่ะแคปหน้าจอไว้พร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สองอาจารย์อยู่ในคลิปเดียวกันปู่โพทองกับ FC กทม อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขทุกตัวอย่าลืมว่า เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ให้ทุกท่านพิจารณา พิจารณาสะก่อนก่อนสิลงทุนมักกะจังค่อยจัดบ่มักกะเบิ่งแล้วกะทัดไปบ่เป็นหยังเพราะว่าอาจารย์ทุกอาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาให้เฮาพิจารณาแล้วเนาะค่ะบ่แม่นว่าแม่ครัวเอามานำเสนอแล้วบ่แม่นว่าพี่น้องสิไปเล่นได้ทุกอาจารย์บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ให้ทุกท่านพิจารณาเพราะว่าแต่ละอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดมาตามสูตรของเพิ่นเด้อ ถ้าสูตรเพิ่นรุดก็คือว่าสูตรเพิ่นรุดถ้าสูตรเพิ่นเดินก็คือว่าสูตรเพิ่นเดิน เอาสำหรับอาจารย์ผู้ยังบ่ทันได้มากะแม่ครัวก็สิพยายามลงให้มื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นให้เบิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าบ่ลืมถ้าบ่ตกหล่นเอาพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัว จะเดินทางไปวัดไปตามแนวทางของปู่สี่ศูนย์แล้วก็สิเอา รายชื่อของท่านไปเปิดดวงให้พร้อมเพราะว่ามื้ออื่นเลขออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ขอบุญขอบคุณสำหรับทุกอาจารย์สำหรับผู้ FC ที่กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ